กลิ่นรถใหม่ยังไม่ทันจาง แต่อะไหล่แต่งกำลังจะสว่างเต็มลำ กับ Forza ป้ายแดงที่เบื่อและจะขี่รถเดิมเหมือนจะขาดใจ จริง ๆ ขี่รถเดิมมันก็ดีนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ชอบศิลปะที่วิ่งได้ จัดชุดใหญ่ไปครับ ลูกค้ามีงบอยู่ 70,000 แท้ทั้งคัน อ่างทองทั้งคอ เริ่มกันที่โช้ค Profender Air 7,900 บาท ตัวตึงรองท็อปสับสปริงเดิมเป็นม่วง powder coat อีก 800 บาท ให้ช่วงล่างมันม่วงมหากาพย์ไปเลย เข้าคู่กับชิวใสสีม่วง 400 แล้วลงมาโหลดหน้า 2 นิ้ว ให้ทรงมันจี๊ด1,200ล้อเดิมไม่เอาหรอกครับ สับเป็นงาน CNC TBN 6,500 บาท เสริมหล่อด้วยแกนล้อเกรด A 350 บาท บั้นท้ายต้องเฟี้ยว ใส่อุดจับหลัง1,400ในชุดนี้ให้ขายึดชิวในโทนเดียวกันมาด้วยนะ คุ้มสุดพร้อมนั่งสบาย สับเบาะปาด 2 ตอน ทรงวัยรุ่น 2,500 ทำหน้าให้ดูดุ ชุดหน้าคาร์บอนลาย4ราคาสับ 8,900 บาท สับไฟหน้า BM 5,900 บาท เพิ่มความแรงก็ต้องมีเสียง ท่อ SC Moto DK1 Titanium 23,500 บาท ใส่ให้ลั่นเพื่อนจะได้รู้ว่ากูมา เก็บรายละเอียดด้วยฝาปิดปั๊ม700ปลายแฮนด์790 และชุดน็อตเลสทั้งคัน 2,750 บาท รวมเบ็ดเสร็จค่าแรงช่างไปด้วย จบไปที่ 65,290 บาท จ่ายราคานี้ได้รถทรงดี กลับบ้านไปเมียคงไม่ด่า มั้งนะ <laughs> ขอขอบพระคุณลูกค้าครับที่เลือกใช้บริการร้าน Bancha.Superbike ของเราเป็นอย่างยิ่ง ไว้โอกาสหน้าถ้าลูกค้าอยากจะใส่ปั๊มล่าง Brembo ปั๊มบนอิตาลีเมื่อไหร่ ไม่ต้องไปมองร้านอื่นที่ไหนไกลครับ ร้านนี้ร้านเดิมนี่แหละที่ลูกค้าได้แต่งไว้ รับรองของแต่งครบที่ลูกค้าอยากใส่